ครับพี่น้องครับมาดู การปลูกมะละกอแนวใหม่ครับ ก็คือ มะละกอเนี่ยต้นมัน โดนกินแล้วก็มันล้มนะครับ มันก็จะมีกิ่งอย่างนี้ครับ ผมก็จะทดลอง ตัด แล้วเอามาชำอย่างนี้เลยครับ ดูว่าสัปดาห์หน้า ก็จะอัปเดตให้เรื่อยแล้วก็ ตัดออกเป็นท่อน อย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่ทำอะไรมากครับ ผมใช้ จอบเนี่ยสับเลย นะครับสับอย่างนี้เลย สับเป็นท่อนๆอย่างนี้เลยครับนี่ ท่อนๆนี่เลยครับ นี่ครับ สับเป็นท่อนอย่างนี้ครับ ท่อนแบบนี้นี่ครับ ท่อนแบบนี้ครับนี่ ปลูกฝังดินเลยครับ ก็ได้ นี่อย่างนี้หักออกมาเลยครับ กิ่งแบบนี้หักมาเลยครับ นี่ครับแล้วก็ ไปขุดหลุมครับ ได้มาแล้วครับอันนี้คือ หนึ่ง สอง สามนะครับตัวนี้ตัวยอดมันนะครับ ผมก็จะลองเอา ตัวที่เป็น กิ่งอย่างนี้ครับนี่ ขูดลงแล้วครับ ฝังลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ เอาเท้าเขี่ย เหยียบดิน พอแน่นนะครับ แล้วก็ มันจะขุดหลุมอีกหลุมหนึ่งตรงนี้ คู่กัน ขุดลงไปครับแค่นี้พอ แค่นี้พอครับแล้วก็ เอากิ่ง ที่ผมตัดไว้นะครับมา ปักลงไปอย่างนี้เลยครับนี่ฮะ ปักอย่างนี้เลยครับก็ เอาดินที่ขุดขึ้นมาเนี่ยถมเข้าไปนะครับแบบนี้นะ ดูว่าการปลูกมะละกอแนวใหม่นะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะนี่คือการทดลองนะครับ นี่ครับง่ายๆครับ ตรงไหนอีกนะฮะ ตรงอีกนะฮะ ลองดูนะ ตรงนี้ ครับ การปลูกมะละกอแนวใหม่นะฮะ ขุดแล้วก็เอาหากิ่งมัน แบบนี้นะครับ แต่ถ้ามียอดเยอะก็จะลืม เอา เด็ด เด็ดใบออกนะครับนี่ ให้ลดการคายน้ำนะครับ ของมันออก แล้วก็ใช้เท้าเหยียบ พอแน่นนะครับ อีกสองกิ่งนะครับก็จะลอง ดู แถวเนี้ยครับ แล้วก็ ปักมันเลยนะครับ ปลูกแบบง่ายนะครับ นี่ปลูกแบบง่าย ครับ ดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ ตรงนี้ครับ ใช้มือเดียวนะครับ ดูนะครับ แล้วก็เอาฝังลงไปเลยครับ วางแนวนอนนะครับ เวลามันติดขึ้นมามันจะเป็นมะละกอต้นเตี้ย นี่ครับ เรียบร้อย ดูผลงานครับ หนึ่งห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหน่อนี้ ดูซิว่า จะรอด กี่หน่อนะครับ เดี๋ยวเราลองดูการปลูกมะละกอแนวใหม่นะครับ ตัดฝังดีเลยครับ มันจะเป็นยังไง มันจะรอดกี่ต้นครับ คอยดูกันนะครับ